สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ผมอยู่ที่พัทยานะครับ ก็มา เอฟ ซี ท่านหนึ่งเชิญผมมาทานข้าวที่นี่นะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศวันนี้ น่าสนใจนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดนัดพัทยาหน้าร้านอาหารนี่ดีมากนะครับ ก็ เอฟ ซี หลายๆคนที่ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้ติดตามคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์มาตลอดเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนครับ ที่นี่บรรยากาศโอเคเล่นน้ำน่าสนใจลองดูตากล้องเข้ามาทางนี้ครับน้ำเนาะช้าๆนะเนาะ ทางนี้ก็สวยนะครับผมเนาะสำหรับคนไทยที่มีปัญหาเนี่ย ก็คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์อยู่ที่นี่พัทยานะครับ ก็สามารถ ที่จะปรึกษาหารือได้นะก็อยู่ที่นี่แค่ประมาณสักคืนหนึ่งจากนั้นก็ต้องไปแกที่อื่นแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าของเราเยอะจะเป็นภาคอีสานเอ่ยจะเป็นภาคเหนือเองเชียงใหม่นะเชียงรายจังหวัดน่านแล้วก็กรุงเทพนะครับ หรือแถวภาคใต้ภูเก็ตพังงากระบี่ก็มีนะครับ ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้ครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ผมกับอยู่กับลูกค้าผมคนหนึ่งครับเอาเป็นไงบ้างวันนี้มาคุยกับผมแล้ว
สบายใจมากเลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีแล้วก็สบายใจ
สบายใจเนาะ
ไม่เหมือนอย่างที่ คิดไว้
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าไงบ้างครับ ตอนที่จะเจอผมมาครั้งแรก
<laughs> น่าจะเข้าถึงยากค่ะ
เข้าถึงยากคุณชายน่าจะดุ
สะดุตอนนี้สบายใจ
ดุ
อยากจะบอก เอฟ ซี ทุกคนว่าคุณชัยกันเองมาก
ฮะ
เรารู้สึกคุยแล้วแบบได้ความรู้เยอะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกันเองมากๆ
ฮะ
มาทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวนี้ครอบครัวก็มาเนี่ย นะมาเลี้ยงครอบครัวหมดเลยนะขอบคุณมากนะครับที่ใช้บริการครับ
ค่ะ ขอบคุณชัยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็มาเหมือนที่ผมพูดว่าวันนี้เรามาที่ เมืองพัทยาแล้วก็มาช่วยเหลือลูกค้าของผมคนนี้นะครับก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เรา มาช่วยเหลือคนไทยขอบคุณมากสำหรับตั๋วเครื่องบิน <laughs> Business Class ขอบคุณมากทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้นะครับแล้วก็คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยด้วย ที่ติดตามคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ ที่สนใจให้คำปรึกษาอะไรต่างๆครับถามว่าคุณชัยปรึกษาฟรีฟรีนะครับแล้วก็ ผมขอบคุณอีกครั้ง เอฟ ซี ที่อยู่พัทยาเยอะแยะมากมายที่เจอผมตอนนี้นะครับผมก็มีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาหารือได้เลยนะครับผมเต็มใจที่จะช่วยเหลือนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเมืองพัทยา สวยงามนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม